สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ youcat ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ
ครับผม
วันนี้ นะคะ เราจะมาพูดถึงศีลศักดิ์สิทธิ์อีกศีลหนึ่ง ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยหรือว่ายังไม่เคยได้รับนะคะ อันนี้ก็คือศีลเจิมคนไข้ เวลาที่คุยกันเนี่ยนะพอถ้าเราสบายดีเนี่ยเรามักจะไม่คิดถึงหมอ
ครับ
แต่ถ้าบางทีเนี่ยเรารู้สึกไม่สบายตัวหรือว่ามีอาการที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเราจะคิดถึงหมอ แล้วทีนี้ในศีลเจิมคนไข้เนี่ยนะคะว่าเอ๊ะเราจำเป็นจะต้องรับไหมเราจะต้องรับตอนไหนอะคะพ่อ
ครับ ถามว่าจำเป็นไหมแน่นอนจำเป็นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกทุกครั้งนะครับว่ามีอยู่7ศีลเนาะในชีวิตคริสตชนที่เราต้องรับนะครับ เพราะฉะนั้นศีลเจิมคนไข้เนี่ยมันไม่ใช่ศีลที่มันมีคุณค่าน้อยกว่าศีลอื่นไม่ใช่เลยนะครับ มันมีคุณค่าเท่าๆกับศีลอื่นเลยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่า ในชีวิตของเราเนาะเราไม่ใช่เป็นคนที่แข็งแรงอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เนาะแล้วเราก็ไม่ใช่เป็นวัยรุ่นอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งเราก็แก่เฒ่า บางช่วงเวลาเราเจ็บป่วย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นความตายมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้นะ เพราะฉะนั้นศีลเจิมคนไข้เนี่ย เป็นศีลที่แน่นอนมันสำคัญกับชีวิตของเรา เพราะมาเกี่ยวกับชีวิตมาเกี่ยวกับความเป็นและความตาย นะ
แล้วรับได้บ่อยๆไหมคะพ่อ
เราสามารถรับได้มากกว่าหนึ่งครั้งแน่นอนนะครับ เพราะว่าความเจ็บป่วยอาการหนักเนี่ยมันเราไม่สามารถบอกได้ว่าจะป่วยหนึ่งครั้ง
ค่ะ
เนาะจะป่วยหนัก สองครั้งไม่มีใครพูดได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรามีความเจ็บป่วยที่รู้สึกว่าอาการหนักใช่ไหม เพราะฉะนั้นแม้ถ้าผู้ป่วยเองสามารถ ขอศีลเจิมจากพระสงฆ์ได้ทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
แล้วเช่นเดียวกันกับ ความชราภาพ ก็สามารถรับศีลเจิมได้ เพราะว่ามันเป็นการเตรียมตัวนะครับเนาะมันเป็นการเตรียมตัว แล้วยิ่งเวลาเราเจ็บป่วยเราชาราเนี่ยมันความไม่สบายมีเยอะมากเนาะความทุกข์ทรมานมีเยอะมากศีลเจิมคนไข้นะมันทำให้เรามีความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าในเรื่องของ
ค่ะ
การทรมานของพระเยซูเจ้าเนาะนั้น
ใช่
เวลาเราได้รับศีลเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจถึงมหาทรมานของพระเยซูเจ้ามากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เราสามารถที่จะยกถวายความเจ็บไข้ได้ป่วยของเราเนี่ยแด่พระเยซูเจ้าเนาะร่วม เป็นหนึ่งเดียวกับพระทรมานของพระเยซูเจ้าโดยผ่านทางความเจ็บไข้ได้ป่วยของเราโดยผ่านทางความชราภาพของเรานะครับอันนี้แหละมันจึงทำให้ศีลเจิมมันมีคุณค่าและมันมีความหมายนะครับ
ค่ะ บางคนเนี่ยนะคะเขาจะรับศีลเจิมคนไข้เนี่ยโดยที่เขาตระหนักรู้อย่างเช่นก่อนที่จะไป รับการผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเป็นความมั่นใจอย่างหนึ่งได้ใช่ไหมคะเพราะว่า ถ้าอะไรเกิดขึ้นเราก็อยู่ในน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า
ใช่ครับใช่ครับ แน่นอนใช่ศีลเจิมเนี่ยนอกเหนือจากที่พ่อบอกว่าเรา ยกถวายความทุกข์ทรมานของเราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับมหาทรมานของพระเยซูเจ้านอกจากนี้แล้วในความเชื่อ คาทอลิกของเราเนี่ยเราเชื่อว่า พระเยซูเจ้าเนี่ยรักษาคนตาบอดรักษาคนโรคเรื้อน ทำให้คนตายฟื้นคืนชีพนะฮะและรักษาโรคมากมาย ในสมัยที่พระองค์ยังพระชนอยู่ในโลกใบนี้ ดังนั้น มีหรือที่พระเจ้าจะไม่มีความเมตตานะต่อคนที่ต้องทรมานด้วยโรคภัยไข้เจ็บเนาะ แน่นอนพระเมตตาของพระเจ้าโดยผ่านทางศีลเจิมคนป่วยเนี่ยหรือว่าศีลเจิมคนไข้เนี่ยมันทำให้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ
เจิมคนไข้
อันดับแรกแน่นอนได้รับกำลังใจเนาะจากพระเจ้า และถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเนาะในความเชื่อของเรา เราเชื่อว่าถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าจะทำให้ญาติพี่น้องพี่น้องของเราที่เจ็บป่วยนะได้รับพระเมตตาจากพระองค์จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับ
ค่ะพ่อคะแล้วพ่อเคยมีประสบการณ์ไหมคะเวลาที่ไปเจิมศีลเจิมคนไข้เนี่ยเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยกล้าเพราะว่าเดี๋ยวเรียกพ่อมาเจิมแล้วตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อแล้วพ่อมีประสบการณ์ยังไงที่จะ บอกกับน้องๆได้ไหมคะ
ครับก็พ่อก็ได้เจิมคน ได้เจิมหลายครั้งแล้วแหละในชีวิตพ่อเนาะเจิมคนอื่นนะครับ แล้วก็มีทั้งที่ หลังจากรับศีลเจิมเนี่ยแล้วก็ได้จากโลกนี้ไป
ค่ะ
นะอย่างสงบ แล้วก็หลายคนก็ยังมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ก็มี
ค่ะ
นะครับนะไอคนที่พ่อไปเจิมเนี่ยมันไม่ใช่แบบ อยู่สบายดีบอกว่าพ่อไอผมอยากจะรับเจิมหรือว่าหนูอยากจะรับเจิมไม่ใช่นะเป็นคนที่เจ็บป่วยจริงๆนะ มีเคสหนึ่งที่พ่อไป ที่สวนดอกเนี่ยพ่อไปหลายเคสแล้วสมมติว่าเป็นอุบัติเหตุบ้างนะหรือว่าต้องผ่าตัดพวกเนี้ยผ่าตัดหนักอาการหนักเกี่ยวกับโรคหัวใจพวกเนี้ยนะ
ค่ะ
มีเคสพวกเนี้ยพ่อก็ไปเจิมเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ หายป่วยก็มีเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกก็มีกรณีของคนชราเนี่ย
ค่ะ
นะก็ไปเจิมเนาะก็เป็นวัยที่ต้องไปพักผ่อนนะกับพระเจ้าในสวรรค์แล้วก็ ถือว่าเขาได้รับเนาะ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะได้รับในชีวิตเขาเนาะ แล้วก็ไม่ได้บอกว่ารับศีลเจิมแล้วนะ คนคนนั้นจะต้องหายไปปกติ หรือรับศีลเจิมแล้วเขาต้องตายไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกันนะประสบการณ์ของพ่อเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ผู้ป่วยได้รับเนี่ย ที่ด้วยสายตาที่เรา พ่อมองคนไข้เนี่ยเขามีกำลังใจ
ค่ะ
นะมีคนหนึ่ง มีอุบัติเหตุหน้าเนี่ยเละหมดเลย นะครับ แล้วก็หน้าเนี่ยปิดหมด พูดไม่ได้ เพราะต้องใช้ท่อ เพราะคืออุบัติเหตุในรถพลิกคว่ำ เนาะจากบนดอยลงมาข้างล่างเลย
ค่ะ
แล้วพ่อก็ไปนะพ่อก็ถามว่าอยากจะรับศีลเจิมไหม ถ้ารับเนี่ยจับมือพ่อแล้วก็บีบให้แน่น
อืม
เขาพูดไม่ได้เขาได้ยิน
ค่ะ
เขาก็บิดมือพ่อจนแน่นเลย แล้วก็พ่อให้ศีลเจิมเขามันเป็นความปรารถนา
ค่ะ
นะ แล้วพ่อก็ เวลาพ่อให้ศีลเจิมใครนะสิ่งที่ มันเป็น ความตั้งใจของพ่อเนี่ย พ่ออยากให้เขาได้รับความเมตตาจากพระเจ้านะไม่ว่าจะร่างกายและวิญญาณนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นพระสงฆ์ที่
ค่ะ
รักษาเขาแต่เป็นพระเจ้าที่ให้เขาเนาะอย่างเช่นกรณีที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้คุณป้าคนนี้ก็ยังใช้ชีวิตปกตินะหายป่วยดีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ ตอนแรกก็น่ากังวลใจเหมือนกันเพราะว่าหน้าเละหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้คือประสบการณ์ที่เคย ให้ ศีลเจิมกับหลายๆคนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะน้องๆคงจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าศีลเจิมคนไข้เนี่ยเป็นพระพรพิเศษที่พระเป็นเจ้าได้ให้กับเราเป็นพลังที่พระองค์ได้ ช่วยเรานะคะในการที่จะเสริมความเจ็บป่วยของเราเนี่ยให้อยู่ในความทุกข์ของพระเยซูเจ้านั่นเองนะคะแล้วก็เป็นองค์พระเยซูเจ้าเป็นพระเป็นเจ้านั่นเองที่ช่วยให้เราได้มีพละกำลังในการที่จะก้าวต่อไปนะคะบางคนเนี่ยนะคะก็อยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วแต่เขาก็ยังบอกได้อย่างเต็มปากว่า เขาพร้อมนะคะเขามีความสุขที่จะ ไปพบกับพระเป็นเจ้ามีพลังในการที่จะก้าวผ่านจากชีวิตนี้เพื่อที่จะไปพบพระเป็นเจ้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นศีลเจิมคนไข้ก็เป็นศีลที่ช่วยเราอีกศีลหนึ่งนะคะที่ทำให้เราได้ก้าวเดินในหนทางสู่ความเป็นผู้ครบครันได้อีกในรูปแบบหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณพ่อบิ๊กนะคะสำหรับคำอธิบายทำให้เราเห็นถึงคุณค่านะคะของศีลเจิมคนไข้และช่วยเราในการเดินทางของเราด้วยนะคะพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จงอย่ารักลึกลงในพระองค์และเสริมสร้างขึ้นในพระองค์จงมีความเชื่ออย่างมั่นคง